เสาหลักซานิมิ ผู้ที่อารมณ์รุนแรงดั่งพายุที่พัดโหมกระหน่ำ ผู้ที่เพิ่งโผล่ออกมาครั้งแรกก็แสดงความเกรี้ยวกราดทำตัวไม่น่ารักเอาซะเลย และเกนยาน้องชายคนรองคนนี้เองก็โผงผางเกลี้ยวกราดไม่ต่างจากเสาหลักอารมณ์รุนแรงคนพี่สักนิดเลยค่ะ ระหว่างทางกว่าที่พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาผ่านอะไรมา ทำไมทั้งคู่ถึงได้เสพติดการใช้ความรุนแรง และเอาความหงุดหงิดนี้ไปลงที่คนอื่น วันนี้เรามาฟังชีวิตของพวกเขากันค่ะ เริ่มแรกเดิมที ครอบครัวชินาซึงาวะมีกันอยู่ 9 คนค่ะ ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกๆที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมาอีก 7 คน แม่ที่เป็นคนตัวเล็กบอบบางคอยให้ความรักความเอาใจใส่ลูกๆ และทำงานตั้งแต่เช้าถึงค่ำแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเลยค่ะ ส่วนพ่อที่ร่างกายใหญ่โตเนี่ย ดันเป็นมนุษย์ลุงแย่ๆชอบใช้ความรุนแรง อยู่ข้างนอกบ้านก็จะมีเรื่องกับชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วค่ะ พอกลับเข้าบ้านก็เลี้ยงลูกด้วยลำแข้ง ลูกๆบ้านนี้โตมาด้วยลำแข้งจริงๆค่ะ อย่าหาทำตามเด็ดขาดนะคะ เพราะมันไม่ดีมากๆ ซึ่งภาพที่เด็กๆบ้านนี้จะเห็นกันจนชินก็คือ การเลี้ยงเมียด้วยลำแข้งค่ะ เพราะแม่ที่ร่างกายเล็กบอบบางคนนี้ จะชอบเอาตัวไปบังลูกๆไม่ให้โดนผู้ชายที่ไม่สมควรเป็นพ่อคนนี้ทำร้ายอยู่เสมอค่ะ เมื่อมีพ่อทำตัวแบบนี้ ลูกชายคนโตอย่างซานิมิก็จะต้องช่วยดูแลน้องๆและออกไปทำงานหาเงินช่วยแบ่งเบาภาระแม่ โดยมีน้องชายคนรองอย่างกินยะไปช่วยอีกทีค่ะ ส่วนพ่อที่ทำตัวเรียกอวัยวะที่มีไว้เดินแบบนี้ วันหนึ่งอวัยวะที่มีไว้เดินนี้ก็ต้องมาหาเขาสักวันค่ะด้วยความที่อีตาลุงเนี่ยก่อนหน้านี้คงจะเปรี้ยวมาก ความแค้นมันก็เลยไม่จบที่แค่ต่อยตีค่ะ วันนี้กรรมที่ทำกับลูกกับเมียไว้มันก็ได้ชำระ ชะตากรรมของพ่อแย่ๆคนนี้ก็ถึงคาดโดนคู่อริแทงตายค่ะ โดยที่ไม่มีคนในครอบครัวเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้เลย ถึงขั้นซานิมิที่ทำงานอยู่เอ่ยปากพูดกับน้องคนรองอย่างเกนยะเลยว่า คนแบบนั้นตายไปซักก็ดี จนกระทั่งช่วงดึกวันหนึ่งแม่ที่ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าก็ยังไม่กลับมา จนพี่ชายอย่างซานิมิต้องออกไปตามหาค่ะ ขณะนั้นเองในห้องที่เหล่าบรรดาเด็กๆนอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงแม่ ก็ได้มีอะไรบางอย่างบุกเข้ามาฆ่าพี่น้องคนอื่นๆไปจนหมดค่ะ ด้วยความที่มันมืด คนที่รอดชีวิตในห้องคนเดียวอย่างกินยะก็เห็นไม่ชัดค่ะว่าอะไรเข้ามาจู่โจม เห็นเป็นเพียงเงารางๆที่คล้ายหมาป่าค่ะ และในเมื่อทุกคนตายหมดเป้าหมายเดียวในห้องที่เหลืออยู่ก็ต้องเป็นกินยะ แต่โชคยังดีค่ะ ที่วันนี้ยังไม่ถึงที่ตายของน้องหมาป่าที่กระโจนเข้ามาก็โดนพี่ใหญ่อย่างซานิมิวิ่งตัดหน้าดันตกออกนอกหน้าต่างไปพร้อมกันค่ะ ในวินาทีนี้เกนยะสติแตกมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่วิ่งไปหาคนมาช่วยน้องๆค่ะ ซึ่งพอวิ่งพ้นตัวบ้านออกมามันก็เป็นตอนเช้าที่แสงแดดส่องสว่างแล้วทำให้เริ่มเห็นภาพชัดเจนค่ะจังหวะละครไทยเกนยะก็ได้เห็นพี่ชายถือปังตอกับแม่ที่นอนจมกองเลือดอยู่พอดิบพอดี ด้วยความเป็นเด็กและไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่จู่โจมเข้ามามันคือแม่ตัวเองที่เป็นอสูรนะคะภาพตอนนั้นของเด็กน้อยวัยกำลังโลกสวยอย่างเกนยะก็เห็นแต่ไอ้ฆาตกรที่ฆ่าแม่ตัวเองค่ะซึ่งมันสมเหตุสมผลมากด้วยช่วงวัยด้วยจังหวะอะไรต่างๆในตอนนั้น ตัดกลับมาที่ความรู้สึกของซาเนมิในวินาทีนั้นนะคะตอนนี้เขาได้เข้าโหมด dark เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ที่คอยเอาตัวเองมาปกป้องซาเนมิจากพ่อชั่วๆที่หมั่นทุบตีทำร้ายร่างกายจนร่างกายบอบช้ำตอนนี้เขากลับเป็นคนทุบตีแม่เสียเองค่ะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าตอนนั้นแม่ไม่ใช่คนเดิมแม่ได้กลายเป็นอมนุษย์ที่ไม่รู้จักอีกต่อไปแล้วก็ตามแต่ยังไงซะเขาก็เสียใจอยู่ดีความรู้สึกเศร้ามันประดังประเดขึ้นมาค่ะจนทำให้โลกที่เคยสว่างไสวของเขามันมืดดับลงไปในพริบตาในวันนั้นสิ่งเดียวที่เขารู้คือไอ้อสูรอมนุษย์พวกนี้มันโดนแดดแล้วตายค่ะ เอาเข้าจริงถ้าเราอ่านเรื่องนี้มาพอสมควรเดิมทีไอ้มีดที่อยู่ในมือของซาเนมิเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันไม่ใช่ดาบนิติรินของพวกนักล่าอสูร มันไม่สามารถฆ่าตัดคออสูรได้หรอกค่ะซึ่งสภาพศพคุณแม่เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกได้ชั้นดีเลยเพราะหัวก็ยังอยู่ดีไม่ขาดหายไปไหนค่ะสิ่งเดียวที่มันพอจะส่งคุณแม่ไปพบกับพระเจ้าได้ในตอนนั้นก็คงจะมีแค่แสงแดดของเช้าวันใหม่เท่านั้นค่ะแต่ถึงอย่างนั้นความรู้สึกของซาเนมิเขาก็คิดว่าตัวเองเป็นคนฆ่าแม่แท้ๆกับมืออยู่ดีเพราะเขาคือคนที่ PVP กับแม่จนกระทั่งแสงแดดวันใหม่ส่องมาค่ะหลังจากจัดการศพคนในครอบครัวเสร็จซาเนมิและเกนยะพี่น้องที่เคยให้คำมั่นสัญญากันหลังพ่อตายด้วยรอยยิ้มว่าจะช่วยกันดูแลปกป้องแม่และน้องๆตลอดไป แต่ว่าเส้นทางของทั้งคู่ต่อจากนี้ก็จะไม่บรรจบกันอีกแล้ว ด้วยความโกรธบวกกับความเข้าใจผิด ด้วยความอยากปกป้องน้องจากสิ่งมีชีวิตที่อันตรายนี้ผนวกกับเส้นทางที่ตัวเองกำลังจะเดินต่อไปมันคงไม่สวยงามนัก สองพี่น้องจึงได้แยกย้ายทางใครทางมันจุดร่วมเดียวที่มีอยู่เหมือนกันเหลือเพียงแค่แผลเป็นบนใบหน้าที่ได้จากแม่ตัวเองค่ะ ซานิมิเอาความโกรธแค้นที่มีทั้งหมดไปลงกับพวกอสูรและตั้งปณิธานว่าจะกำจัดอสูรให้หมดสิ้นไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ในเวลานี้เขายังไม่ได้เป็นนักล่าอสูรนะคะเขาจึงรู้แค่ว่าวิธีการกำจัดอสูรคือต้องให้พวกมันโดนแดดเผาตายค่ะ คืนแล้วคืนเล่าที่ซานิมิพกอาวุธนับไม่ถ้วนออกล่าอสูรแบบงูงูปลาปลา และจับอสูรเหล่านี้มัดขลึงไว้เพื่อให้โดนแสงอาทิตย์การออกไล่ล่าอสูรลูกกระจอกพวกนี้ในทุกคืนมันทำให้ซานิมิได้รู้ค่ะว่าเลือดของตัวเองมันพิเศษสำหรับอสูรเป็นเลือดหายากที่เป็นเหมือนเหล้ามอมเมาอสูร จนมาวันหนึ่งเขาได้พบกับเด็กหนุ่มที่น่าจะอายุแก่กว่าเขาปี2ปี ที่มีชื่อว่าคุเมโนะมาซาจิกะค่ะ ซึ่งตอนนั้นมาซาจิกะเป็นนักล่าอสูรค่ะแล้วเขาก็ได้รับภารกิจมากำจัดอสูรตัวที่ซานิมิกำลังต่อสู้ด้วยในคืนนี้ในการต่อสู้นี้มาซาจิกะเป็นคนตัดคออสูรตัวนี้ไปค่ะทำเอาซานิมิที่จับอสูรมัดขลึงใส่แดดมาตลอดงงเลยนะคะ ตัดหัวมันแล้วมันจะตายงั้นหรอ มาซาจิกะต่อไปนี่เองล่าอสูรมาจนถึงตอนนี้โดยไม่รู้อะไรเลยงั้นหรอ จากการพบกันโดยบังเอิญครั้งนี้ทำให้ซานิมิได้เข้ามาเป็นคนของกลุ่มพิฆาตอสูรค่ะ โดยมาซาจิกะนั่นเองที่เป็นคนแนะนำผู้ฝึกสอนเลี้ยงดูให้กับซานิมินั่นก็คืออาจารย์ของเขาเองซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูปานวายุค่ะ ซานิมิในวันที่ได้เป็นนักล่าอสูรแล้วเขาก็ยังชอบใช้วิธีทำให้ตัวเองเป็นแผลเลือดออกเวลาต่อสู้เพื่อที่จะทำให้อสูรมอมเมาในกลิ่นเลือดเขาค่ะมันทำให้เวลาที่กลับจากทำภารกิจทีไรเขาจะได้บาดแผลหนักกลับมาด้วยตลอดซึ่งคนที่คอยมาแวะเวียนหาซานิมิในเวลานั้นก็คือมาซาจิกะค่ะ ที่จะคอยลากให้ซานิมิไปรักษาที่บ้านผีเสื้อโดยมีคุณคานาเอะเสาหลักบุปผาเจ้าบ้านผีเสื้อในเวลานั้นคอยรักษาให้ค่ะ ความรู้สึกของซานิมิที่มีต่อมาซาจิกะนะคะคือรำคาญไอ้หนุ่มคนนี้ที่เข้ามาจุนจ้านในชีวิตเขาค่ะแถมยังคิดอีกด้วยว่าคนยิ้มหวานโลกสวยอย่างเจ้าหมอเนี่ยมาเป็นนักล่าอสูรทำไม ดูดูแล้วก็ปกติไม่มีรัศมีชิงชังอสูรออกมาเลยค่ะส่วนคุณคานาเอะที่คอยรักษาแผลให้เขาตลอดเวลาซานิมิก็มองว่าเป็นคนขี้บ่นแถมเป็นคนแปลกๆที่พาน้องสาวออกมาล่าอสูรอีกด้วยถ้าเป็นเขาแล้วก็จะไม่มีทางให้เกนยะมาเดินในเส้นทางอันตรายนี้อย่างแน่นอนเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายในทุกๆวัน แต่บางครั้งมือที่พันแผลให้เขาอย่างอ่อนโยนของเจ้าบ้านผีเสื้อคนนี้มันทำให้ซานิมินึกถึงความอ่อนโยนของแม่ตัวเองค่ะและที่มาซาจิกะคอยมาจุนจ้านคอยมาถามไถ่พูดเล่นพูดหยอกซานิมิอยู่บ่อยๆนั้นเพราะเขาไม่อยากให้ซานิมิละทิ้งความหวังในชีวิตของตนเองค่ะเขาอยากให้ซานิมิใช้ชีวิตปกติสุขบ้างถึงแม้จะทำอาชีพเสี่ยงแบบนี้ก็ตามทีค่ะ ในการพูดคุยกันระหว่างคนที่อ้างตัวว่าเป็นศิษย์พี่กับคนที่หงุดหงิดตลอดเวลานะคะ ครั้งหนึ่งมาซาจิกะก็ได้ทึกทักเอาเองว่าพวกเราจะเป็นเสาหลักกันให้ได้ถ้าใครแพ้ได้เป็นทีหลังจะต้องเลี้ยงเนื้อวัวหม้อไฟชุดใหญ่ให้กับผู้ชนะที่ได้เป็นเสาหลักก่อนค่ะ ชีวิตดำเนินผ่านไปเรื่อยๆ ด้วยวันเวลาที่ผ่านมาทำให้ทั้งคู่ได้ต่อสู้กับอสูรมากมาย ซานิมิก็บาดเจ็บมารักษาที่บ้านผีเสื้ออยู่เรื่อย ออกมาจากห้องรักษาของคานาเอะที่ไรก็จะเขินๆออกมาตลอด จนทำเอามาซาจิกะจอมจุนจ้านแซวเรื่องหน้าแดงตลอดค่ะ ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ในระดับยศคิโนเอะค่ะ ซึ่งเป็นรองแค่ยศเสาหลักเท่านั้น ดูเหมือนว่าความฝันที่มาซาจิกะได้ทึกทักเอาไว้เองในวันนั้นจะใกล้แค่เอื้อมแล้วค่ะ และด้วยลูกตื้อทุกวี่ทุกวันของศิษย์พี่จอมจุนจ้านนะคะ ตอนนี้คนหัวร้อนก็เริ่มที่จะเปิดใจแล้วค่ะ จากที่เคยเรียกนามสกุลของอีกฝ่ายว่าคุเมโนะ ตอนนี้กลับหันมาเรียกชื่อมาซาจิกะแทน แสดงให้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แถมยังมีแค่มาซาจิกะคนเดียวเท่านั้นที่ซานิมิเล่าเรื่องแม่และน้องๆให้ฟังค่ะ วันหนึ่งพวกเขาก็ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจด้วยกัน ซึ่งภารกิจในครั้งนี้เป็นคฤหาสน์ร้างที่ระแวกใกล้ๆชอบมีเด็กหายไปค่ะ เมื่อการประชุมแผนเสร็จสิ้นพวกเขาก็ได้ลุกขึ้นพร้อมที่จะออกเดินทางไปค่ะ พร้อมกับการยิงมุกหยอกล้อตามประสาเพื่อน ถ้าเสร็จภารกิจนี้เรามาปราดดาบฝึกกันหน่อย ทั้งหมด 207 ครั้ง ชนะ 169 แพ้ 42 เสมอ 6 ค่านำโด่งแล้วแฮะ มาซาจิกะพูด ก่อนที่ซานิมิจะโลกโลกสวนกลับไปว่า สลับกันต่างหากโว้ย ทุกวันนี้ทำไมแกถึงทำตัวไม่น่ารักเลยวะซานิมิ แถมสูงแซงหน้าข้าอีก นั่นก็เป็นเพราะว่าข้าจะได้เป็นเสาหลักก่อนแกไงล่ะ ซานิมิตอบ น้อยฝันไปเถอะ ในฐานะรุ่นพี่ข้าไม่มีวันยอมแพ้แกหรอก ข้าต่างหากที่จะเป็นเสาหลักและให้แกเลี้ยงเนื้อวัวหม้อไฟให้ได้ และยังไงซะ แข่งชนด้วงกวางข้าก็ยังชนะนำแกอยู่นะ พูดพล่ามอยู่ได้รีบๆเดินเข้าไอ้ศิษย์พี่งี่เง่า ด้วยการพูดคุยที่สนุกสนานระหว่างทางนี้ มันทำให้ซานิมิอดที่จะยิ้มไม่ได้ทั้งๆที่เขาเป็นคนไม่ค่อยที่จะยิ้มค่ะ ความสุขนั้นมันช่างไม่ยั่งยืน อสูรที่เจอในรอบนี้เป็นอสูรข้างแรมที่หนึ่งที่อันตรายมากๆ ถึงแม้ว่าจะชนะมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเพื่อนที่แสนจะสำคัญอย่างมาซาจิกะค่ะ ในที่สุดซานิมิก็ได้ขึ้นมาเป็นเสาหลักพร้อมกับความแค้นที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ไม่น่าแปลกทุกคนที่สำคัญรอบตัวเขาล้วนตายอย่างไร้ค่า และแล้วสิ่งที่ซานิมิกลัวมากที่สุดก็มาถึง เมื่อคนที่เขาพยายามกันให้ห่างจากเรื่องนี้มากที่สุดอย่างเกนยะ ได้รู้ถึงการมีตัวตนของอสูรทำให้ลบความเข้าใจผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีต่อพี่ชาย เขาจึงรู้สึกเสียใจและอยากขอโทษพี่ชายอย่างซานิมิมาก ไม่นานเกนยะก็ได้เข้ากลุ่มพิฆาตอสูรค่ะ ในขณะเดียวกันที่ซานิมิก็พยายามผลักไสไล่ส่งเกนยะทุกครั้งที่เห็นหน้า มันทำให้เกนยะคิดว่าพี่ชายโกรธตัวเองค่ะ พี่ชายที่ยอมทำร้ายแม่สุดที่รักเพื่อปกป้องน้อง แถมยังถูกน้องชายที่เหลือรอดเพิ่งช่วยไปหยกๆเมื่อกี้ ด่าว่าฆาตกรฆ่าแม่ ไม่แปลกหรอกที่จะโกรธขนาดนั้น ขนาดที่บอกใครต่อใครว่าไม่มีน้องชาย และสิ่งที่เกนยะคิดนั้นมันผิดไปทั้งหมดเลยค่ะซาเนมิรักน้องชายอย่างเกนยะมากถึงแม้จะลงมือรุนแรงชกต่อยน้องแต่นั่นซาเนมิก็คิดว่ามันดีกว่าที่จะปล่อยให้น้องไปเจออสูรนรกพวกนั้นเขาอยากให้เกนยะไปใช้ชีวิตที่ดีแต่งงานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองใช้ชีวิตไปจนแก่เฒ่าส่วนเรื่องอสูรแล้วก็ไม่ต้องห่วงพี่ชายคนนี้จะฆ่ามันให้หมดเพื่ออนาคตที่สดใสของน้องชายที่เหลือรอดคนสุดท้ายค่ะ